แม้จะเลิกลาหย่าร้างกันไปนานหลายปีแล้ว แต่บทบาทการเป็นพ่อเป็นแม่ให้กับน้องปีใหม่ ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดกาลค่ะ สำหรับคู่ของนางเอกคนดัง สาวแอฟทักษอร พักสุขเจริญ กับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ก่อนหน้านี้อดีตสามีอย่างสงกรานต์ก็ได้ส่งของขวัญวันเกิดให้กับอดีตภรรยา แอฟทักษอรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอีกด้วยค่ะ ทางด้านแอฟก็ได้ติดแฮชแท็กขอบคุณอดีตสามี ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ทางแอฟทักษอรก็ได้พาลูกสาวน้องปีใหม่ ไปกราบคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์และคุณย่าภัสราเตชะณรงค์ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์นั่นเอง เนื่องในวันปีใหม่ พร้อมกับวันเกิดของลูกสาว น้องปีใหม่ ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกรากันไปนานกว่า 3 ปีแล้ว แต่ก็ยังให้ความเคารพครอบครัวของอดีตสามีเช่นเดิม ล่าสุดมีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่แม่แอฟโพสต์ภาพลูกสาวสุดที่รัก เพื่อช่วยโปรโมทให้กับมูลนิธิรามาธิบดี จัดทำของที่ระลึกการกุศลคอลเลคชันใหม่ งานนี้สาวน้อยปีใหม่ก็ได้ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่โพสท่าขายของแบบจัดเต็ม พรีเซนต์สินค้าอย่างมืออาชีพเลยทีเดียวก็ว่าได้ ช็อตนี้ทำเอาป๊าป๋าอย่างสงกรานต์โผล่มากดไลค์ทันที ด้วยความรักความเอ็นดูลูกสาวคนสวย นับว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ไม่ค่อยมีบ่อยๆเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเราไปชมความน่ารักของน้องปีใหม่กันได้เลยค่ะ